โอ้ตอนนี้อยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีนะคะ แต่ว่าอยากโชว์นี้มากเลยอะโอ้โหนี่คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำในห้างค่ะ อันนี้ต้องเอ่อเป็นดีไซน์แบบ glass box เนอะเป็นเป็น glass house เนอะมีแบบตัวอืมจอเป็นแสงนะคะทำให้ดูเหมือนอยู่ในสวนสวยจัง นี่เป็นโรงหนังนะคะ แต่งสวยมากเลยอะ interior แต่งมีลูกเล่นไปหมดเลยอะตั้งแต่แบบการใช้สีให้มันดูแบบ entertainment มันสนุกแต่มันก็ทึมอะดูดิการ mix โคมไฟไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ยสวยอะชั้นนี้เป็นชั้นแบบ
Utopia.
ทานอาหารอะเหมือนเป็นเอ่อพวกอะไรนะ food court food court
3BS Living the Dream อยู่เคียงข้างให้ทุกความฝันเป็นจริง